สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Super Biker Spark 135 นะครับ ก็ห่างหายกันไปน่าจะเป็น เดือนนับ 2 เดือนนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดู ไอเทมชิ้นใหม่นะครับ นี่ ไม่รู้ว่า มันก็คือ ฝาปิด ไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับของ Spark 135 นะครับหรือที่เขาเรียกกันว่า LC นะครับ นี่ 135 เป็น LC 135 นะครับ นี่ไม่LC จะเป็นตัวS4 หรือ CS นี่แหละครับ ของเราจะเป็น V1 นะครับ แต่มาเลก็จะมี V1 น่าจะเป็นของบ้านเรานะครับ V2 ไปนะมันจะเป็นของมาเลเอง แต่ว่ามันจะใส่กับ V2 ไม่ได้นะครับ อันนี้ของเราจะ ใส่ได้แค่ V1 นะครับ <coughs> อันนี้เป็นงานของ เวียดนามนะครับนี่เห็นไหม นี่ EX 2010 อันนี้ของเวียดนามเขาผมก็จำไม่ได้นะครับว่าเวียดนามเขา ใช้ชื่อว่าอะไรนะครับ แพคเกจจิ้งเขาก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะแล้วทำไมผมถึงต้อง เอาตัวนี้มานะครับ เพราะว่า เพื่อนบางคนก็เห็นว่าผม ใช้ของ RCB อยู่นะครับ ก็ ใช้อยู่แต่ว่าที่ผม สั่งตัวนี้มาก็คือ ตัว RCB อ่ะมันเป็นอลูมิเนียมนะครับไดสี แล้วพอใช้ไป สัก 4-5 เดือนเนี่ยพอมันโดนความร้อนนะครับ มันก็สีก็จะซีดนะครับ แล้ว <coughs> พอสีซีด มันก็จะไม่สวยนะครับอันนี้ผมก็เลย สั่ง ของนี่แหละแบรนด์นี้แหละ618 Racing เนี่ย ของ เวียด Made in เวียดนามนะครับ มาเพราะว่าตัวนี้มันเป็นอลูมิเนียมนะครับ ไม่มีซีดครับสีเงินนะครับ ลายนี้นะครับแบรนด์นี้จะมีอยู่3สี สีเงินสีดำแล้วก็สีแดงแต่สีแดงอ่ะสวย แต่ผมเน้นเป็นสีนี้ดีกว่าเพราะว่า เน้นการใช้งานครับ เพราะว่าถ้าใช้ งานตลอดเนี่ยมัน ก็ดีครับเป็นสีอ่ะสวยแต่ว่า ใช้งาน หลายเดือนไปอ่ะ 5-6 เดือนหรือ2 ปี 3 ปีอ่ะสีจะซีดนะครับ มันก็เปลืองค่าใช้จ่ายเราซื้อ โดยเสียเปล่านะครับ นี่ผมก็เลย วันนี้มาแทนแล้วก็จะพาเพื่อนๆมาดูว่า เนื้องานมันเป็นยังไงนะครับ เนื้องานหนา หนาแล้วก็หนักนะครับ กัดมาได้สวยครับเนี่ย ไม่มีตำหนิเลย อาจจะมีรอยขีดข่วนนิดนึงก็ไม่เป็นไรครับ เห็นไหม milling มาได้แบบ นะครับ แล้วเขาก็จะมีไอ O-ring มาให้ด้วยนะครับ แต่ว่ามันอันเนี้ยเราก็ต้องเอามาเปลี่ยนอีกที เพราะว่า เราไม่รู้ว่าเขาผลิตไว้กี่ปีแล้วนะครับ มันเริ่มแข็งเริ่มกรอบแล้ว แต่เราสามารถลองประกอบดูก่อนได้ ถ้าไม่ซึมก็ใช้ตัวเดิมไปได้ แต่ถ้ามันซึมก็เปลี่ยนแค่ O-ring ครับ อันนี้เขาก็จะเจาะเสาะร่องมาให้นี่ มันก็เนี่ยน้ำมันเครื่องก็จะทะลุกันได้ ก็สวยครับเนี่ย ก็พาเพื่อนๆมาดูครับเผื่อเพื่อนๆคนไหน อยากได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าของ RCB เนี่ยบอกไว้เลยว่า เป็นรูปดาวที่ผม ใส่อยู่รถอะ ไม่มีผลิตนะครับ แล้วก็หาได้ ยากถึงยากที่สุดนะครับ เลยก็ว่าได้นะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูนะครับ ให้ดูก่อนอ่ะช้าๆเนาะ เนี่ย มันงานมันสวยครับ ถ้าแถมน็อตมาด้วยนี่ก็ดีครับ แต่ถ้าแถมน็อตธรรมดาผมก็ไม่เอาครับ เพราะว่าผม ใช้น็อตไทเทเนียมอยู่นะครับ นี่ก็ตัวนี้ก็จะเอาไปประจำการแทน ตัวเดิมนะครับ ที่เป็นรูปดาวสีทองของผมนะครับ ส่วนตัวนู้นผมได้ทำการปล่อยให้ เพื่อนๆ FC นะครับ เอาไปใช้ต่อแล้วนะครับ นี่ผมก็เลยใช้สั่งตัวนี้มาแทนนะครับ ตัวนี้ก็ใช้เวลาอยู่ ประมาณสั่งมาตั้งแต่วันที่ 6 ที่ 7 ครับ วันนี้ก็วันที่ 10 กว่านะครับ ก็ไม่นานมากครับ ก็ถือว่าโอเค พอรับได้นะครับ ก็ใน Shopee นะครับ ราคาก็เอาเรื่องครับ เกือบพัน เนี่ยชิ้นเนี้ย ก็พอๆกับของ RCB ครับ อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวคลิปจะยาวไปสำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ พาเพื่อนๆมาดูนะครับ ฝาปิดไส้กรองน้ำมันเครื่องครับของ Spark 135 นะครับนี่โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ